แนะนำร้านบริการเกี่ยวกับเกม FC Online มีทั้ง ไลน์ และเพจ บริการครบวงจร ทั้งบริการซื้อและขาย ไอ ดี ทีมพร้อมเล่น เอ็ม ล้วน ปั๊ม เอ็ม ดึงนักเตะขายยาก และอื่นๆ สนใจ add ไลน์หรือสแกนบนหน้าจอได้เลยครับ มา เราเท่าไหร่นะโอ้โหเงินมันสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแล้วกัน ไปห้าชุดนะวันนี้ ได้เท่าไหร่น่าจะได้ประมาณ ผมเดาว่าน่าจะได้ประมาณสักสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดได้อยู่มั้ง เนี่ยประมาณสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดน่าจะ rate พอๆกันแหละหมื่นละล้านอ่ะ ประมาณนี้เลย เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเปิดเฉพาะที่เป็นส่วนของเป็น ที เอส แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรานั่งเคลียร์เคลียร์ไปทีละ ทีละ step แล้วกัน เอาที่มันลุ้น ที เอส แล้วกันเนาะ เพราะถ้าอันนี้มันน่าจะหนัก หนักหนาสาหัสอยู่ เดี๋ยวเปิดเปิดให้ขายนี่แหละ มาลองสามหมื่นเผื่อเป็นตีซอนฮาร์ดเวิร์ก <laughs> มีภาพปะวะเอ้ยฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งโปรตุเกส จี เค เออ เราก็ไม่น่ามาเนี่ยนะ มันสามหมื่นเฮ้ย มันฝรั่งเศสเยอะว่ะ ฝรั่งเศสมาสองแล้วว่ะ เอาเชียร์หน่อยแล้วทุกคนเอา ออนไลน์ แอล ดับเบิลยู ช่วยกันเชียร์หน่อย โอ้โห มาได้แต่ เอช จี เลยว่ะ เฮ้ย แต่ฝรั่งเศสอีกแล้ว อืม อย่างนี้คือ มีแววตั้งแต่ตัวเดิมเลยว่ะ ไอซา แต่ของจริงมันก็น่าจะอยู่ที่ ห้าใบท้ายป่ะใช่ไหม ตามทรง และ แอล เอ็น ไง โอ้โห พอเป็น เอฟ ที เรียบร้อย นี่อะไร ตำนานนอนก็มา ตีซี โมดิช โอ้โห ไอวีด้าใช่ไหม ตัวตะกี้ที่เราได้มาใช่ไหม โอ้โหเท่ากันเดิมเท่าเดิมด้วย ยี่สิบล้านล้านอ่ะ อืม พี่ก็อยากเห็นเหมือนกันแหละ แต่ว่ามัน ไม่ขับเคลื่อน เฮ้ย เออใส่มาสักพันช่องอะไรอย่างเงี้ยนะ จบจบไป โอ้โหผมรู้ว่า ที เอส นะเว้ย ดูผิดดูผิด มา ที เอส และ แอล เอ็น ฝรั่งเศสเฮ้ยฝรั่งเศสมาอีกแล้วนี่ โอ้โหไม่โอ้โห ร้อยเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบสองป่ะวะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเวียร่า โอ้เสียดายอยู่นะงั้นอย่างน้อยมันได้ได้เอ็มมาอยู่อ่ะ เฮ้ย โอ้ซีซี โอ้โห <laughs> แกะ มึงเคลียร์ โอ้ไอใบพวกนี้มัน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 ล็อกเลยเหรอวะมันไม่ออกมาให้เลยเหรอ อืมเต้เต้ แต่ห้า ขอ ที เอส บ้างได้ไหม ฮาร์ดเวิร์กบราซิล เฮ้ย โรดิโก้ป่าวะจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู หรือ แอล ดับเบิลยู วะโอ้โห ซามูเอล รีโนตัวนี้ที่มันเป็นตัวหลอกวินิซิอุสปีนี่นี่หว่า พี เอส พี แอล เนี่ยผมจำได้อยู่ ตามหลอกหลอนจัดอ่ะ โอ้ โอ้ เนโควิลเลียมครับร้อยยี่สิบสามมาแล้วมันมา อ่าถือว่า แต่ดีนี้ไม่พอใจอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณไมเคิล
ไม่ดีแย่นะ รองแชมป์ รองแชมป์เลยนะ โอ้โหมันมาแต่ hard work เลยอ่ะเอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกตัวนึงมา ซี ดี เอ็ม อันนี้คือของจริงละ ต้องมาละ อืม ถึงเวลา คิดบัญชี ใครวะ เอาแปดมาก่อนนะ โอ้โห เฮ้ย ร้อยยี่สิบแปดเลยนะ บาซ่าอาราโค มึงไม่มาแปดล่ะอะไรอ่ะ ตีก่อนเลยเหรอแล้วตีไงอ่ะ <laughs> อะไรไม่มี มันมีแต่อะไรทีเอสอะดิ ทำไม่ได้เดี๋ยวตีอ่ะ
A few moments later.
โอเคไหมเอาแบบนี้นะเซน <laughs> ทำอะไรลงไปเนี่ย กดตาม feel เลยแต่ผมกดตาม feel เลย ขอให้หน่อยนะลาโค ดีดนิ้ว เรียบร้อย อะไรอ่ะ หนัก ไหนเมื่อตีบวกไม่ได้เรื่อง โอ้โห โอ้โห อืมแล้วที่อย่างนี้ ที่แม่งมาแปดอะไรโอ้โห อยากร้องไห้วะ ทำไมตะกี้มันไม่มาแปดอ่ะ อะไรอ่ะ อีมันเขี้ยว ประเทศ ดีๆหน่อย บราซิล อุ้ย แล้วมันไป แตกก่อน โอ้โห ทำไมดีมันมาได้แต่เจ็ดวะ หนักว่ะ ผมว่าผมหนักมากเลยตอนนี้ทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใครใครบ้างชวนไม่นี่ กองเต้ โอ้โหมันมีตัวตั้งเยอะไม่ใช่เหรอวะฝรั่งเศสอ่ะ มึงมากองเต้ ใช่ป่ะชวนเมนนี่อะไรพวกนี้ป่ะ คือผมก็นึกไม่ออกเว้ย ใช่ตัวล็อกเลยเหรอ โอ้โห หนักว่ะอุ้ยห้าหมื่นนะเนี่ย เอาไปท้ายละ วางไปที่เลขหนึ่ง ทำใจนิ่งๆ เฮ้ยซาวิด <laughs> ไม่รู้ใช่ป่าวะ โอ้โหทำไมอ่ะ ขึ้นไปอีกนิดนึงไม่ได้เหรอโอ้ อยากร้องไห้วะทำไมดีๆได้แต่บวกเจ็ดอ่ะ อะไรวะ โอ้โห แต่เอาจริงนะ แม่มันได้เอ็มนะเว้ย แต่หนักอยู่ดีว่ะเอาจริงนะแต่ว่ามันมาแปดอะ